ท่านผู้ชมโอ้โห เอาเลยครับเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วท่านผู้ชม บักใหญ่ครับบักใหญ่ บักใหญ่ติดบ่วงครับผม นี่ครับนี่ แจ๋วครับนี่แจ๋ว นี่ครับผม บักเอฟครับบักเอฟ โอ้บักใหญ่เลยครับ สวย สวยครับ ใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็พบกับผมที่ช่อง Sontaya Channel นะครับ ออกมากลางไร่กลางนาครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับข้างหลังครับผม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับ ออกมาหายามกลับครับผมเมื่อวานนี้ก็มาใส่กลับไว้ เป็น หมายปลาข้าว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไปครับผม บ่วงรูดครับผม นี่ครับ บ่วงรูดแล้วหลังแรก หลังแรกรูดแล้วบ่วงครับบ่วง นี่ครับผม ผ่านบ่วงครับผม ใส่กลับด้วยใส่บ่วงด้วยครับวันนี้ ลุ้นกันครับว่าจะมีตัว ให้ท่านผู้ชมได้เห็นหรือเปล่านะครับ ปุ๊บ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม ดูยังสวยนะครับไม่มีตัวครับผม ดูสวยเลย แต่ตัวไม่มีครับผม หลังแรก โอ้ นี่ครับไม้ เป็นริบบิ้นสีชมพู เห็นชัดไม่มีหลงครับผม ตรงนี้ ปุ๊บใกล้ๆกันเลยครับผม แล้วก็บ่วงตรงนี้ บ่วงก็ไม่มา เมื่อคืนมายามครับตรงนี้ได้ไปตัวหนึ่งครับตรงนี้ตัวใหญ่ครับผมตรงนี้ ตอนเช้าเงียบปิด ไม่มีตัวซ้ำ สงสัยจะหมดตัวนะครับ สงสัยจะหมดตัว บ่วงก็ไม่พานเลย นี่ครับบ่วง ตรงนี้ก็ไม่ลั่นครับท่านผู้ชม รูสวยๆนะครับ รู ไม่ลั่นครับอันนี้ หน้ามาก หน้าติดมาก ไม่มีตัว เป็นหมายเก่าเขาครับมาดักซ้ำหมายเก่าเขา ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ปึ๊บ โอ้ตรงนี้ก็ไม่ลั่น เอาแล้ว นี่ก็ไม่ลั่นครับผม คุยใหม่ๆครับผมนี่ รู คุยใหม่ๆเลย เอ๊ะ จังไหนนอ คือบลั่นนอ ครับลุ้นกันต่อครับผม จังไหนนอ ก็มีรอยคนมาใส่ไปแล้วนะครับ ตรงนี้บ่วง เอาละครับท่านผู้ชม นี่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  นี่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 ติดบ่วงครับผม ติดบ่วง ตรงนี้หลังนึงครับ ตรงนี้ไม่ติดครับผม ติดบ่วงครับผมนี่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  นี่ ตัวสวยอยู่ ตัวสวยตัวสวย ตัวสวยอยู่ นี่ครับ ได้อยู่ตัวสวยอยู่ครับผม เอาละ มีแต้มให้พี่น้องได้รับชมนะครับหนึ่งแต้ม ลุ้นกันต่อครับผม ก็หมายสวยๆนะครับ แล้วก็มีรอยคนมาดักอยู่ ตรงนี้ โอ้โห ไม่ออกครับผมตรงนี้ อึ๊บ บ่วงครับผม นี่หนึ่งหลัง โอ้ตรงนี้ก็ไม่ออกครับผม ดักไว้หน้ารูเลยนะครับตรงนี้ ไม่ออกครับ ตรงนี้ก็ไม่มา น่าออกจ้ะ สงสัยเมื่อคืนนี้จะ โอ้หลังนี้ ผ่านครับผม นี่ครับผ่านบ่วงนะครับ โอ้แต่ไม่ติดนะผม บ่วงรูดนะครับนี่ สงสัยเมื่อคืนนี้จะ ตื่นพลุนะครับ คืนนี้ก็จุดพลุกัน สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ปีใหม่นี้ก็ให้ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ บ่วงนะครับโอ้โหไม่มาครับผม บ่วง เก็บก่อนนะครับ เก็บบ่วงก่อน บ่วง ตรงนี้หนึ่งหลัง โอ้ ตรงนี้ก็ไม่มาครับ นี่ครับ นี่ก็บ่วง ลุ้นกันต่อครับตรงนี้อีกสองหลัง สงสัยหนูจะตื่นพลุ ปึ๊บตรงนี้ โอ้โหท่านผู้ชม บ่วงรูดนะครับนี่ครับผม นี่ครับ บ่วงรูดแต่ไม่ติดครับผม โอ้ ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โหท่านผู้ชม หลังนี้ลั่นพลาดครับผม กับเหล็กนะครับ เอาแล้วนี่ โอ้ย เสียดายดิ โอ้ยหนอ ไอ้นอมาทีนี้ ลั่นพลาดแล้ว บ่วงกระลูดพลาด กับกระลั่นพลาดตรงนี้ใกล้ๆกันเลย มีลุ้นครับมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น ไปไหนเนาะ มานอนตายอยู่แถวๆนี้บ่ โอ้ มาตัว นั่นภาพจ้อย ครับบรรยากาศตอนเช้า มองเห็นเทือกเขาแล้วผม โอ้โห บ่วงลูดครับผม นี่นะครับ บ่วงลูดแต่ไม่ติดครับผม ไอ้ยะ เป็นไปได้ไง นี่ครับ ลูดครับแต่ไม่ติด ไอ้ยะ ลุ้นกันต่อ จังไดจังได ตรงนี้ ปึ๊บปับโอ้โห บ่วงลูดแล้วครับผม ไม่ติดครับ นี่ครับผม เอ๊ะ ยังไงเนาะ ก็ไม่ติดเนาะ เป็นจังได เป็นจังไดเนาะครับ ดูนะครับหมาย มองเห็นแต่ไกลเลยครับผม ริบบิ้นสีชมพู ริบบิ้นสีชมพู มาลุ้นกัน ปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห โอ้เรากัดหญ้าอยู่ครับไม่ออกไม่มาเลย กัดหญ้าใหม่ๆดีนี่ นี่ ยังไงเนาะ สงสัยจะตื่นผุ จังไดจังไดจังได หลังนี้ พรึบ ไม่มา บ่วง ลุ้นกันต่อครับผม ปึ๊บ จุดจุดจุด นี่ดิ โอ้โห ไม่ออกครับผม นี่ตื่นผุอีหลี ไม้ก็สวยๆอยู่นะ ไม้สวยอยู่นะ โอ้สองหลังนี่ก็บลันเนาะเมืองทรงเรา ไปลุ้นน้ำเย็นก่อนครับผม นี่หนึ่งหลัง ตรงนี้ โอ้โห อู้ รอยมันชนครับแต่ไม่ลั่นครับผม ผมดักไว้ตรงนี้นะครับแต่กลับหมุนมาอยู่ตรงนี้ผมดักไว้ตรงนี้ แน่นอนจริงๆครับ หนูอย่างนอนี่นอ คือบลั่นนอ กัดหญ้าใหม่ๆเลยตัวนี้ หญ้าใหม่ๆเลย แต่ไม่ติด ตรงนี้ เอาละครับท่านผู้ชม กลับหายเห็นแต่กระโพด นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ไงเล่า นี่ แจม นี่ครับผม บะเอบบะเอฟมาแล้วมาแล้วแต้มที่สอง แต้มที่สองมาแล้วครับ ไงนะครับ แต้มที่สองมาแล้ว การคอสิครับอย่างนี้ สวย นี่ครับผม ตัวใหญ่เลย ใส่ถุง ลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันต่อ มาแล้วแต้มสองมาแล้ว พึบ ไม่เอ่ย โอ้โหบ่วงรูดอีกแล้ว ท่านผู้ชม นี่ครับผม บ่วงรูดอีกแล้ว เฮ้ นี่นะครับ ลุ้นกันต่อครับตรงนี้ใส่ไปลายหลัง ตรงนี้ใส่ไปลายหลัง ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาครับผม เอ๊ะ หน้ามาทางหลังนี้ หน้าออกจัง ไหนนอ เขาเอาไปกินไปแล้วบ่ นี่ดิ ใส่ละ โอ้นี่ก็ไม่ออกครับผมนี่ครับ รู้บักไงครับผม บ่มาครับ ในอะไร รู้บักไงครับผม ข้างไหนนี่ นี่ดิ โอ้นี่ก็บออกครับ บวงครับผม นี่ อึ๊บ นี่หลังนึง อย่างนี้ก็ไม่ออกครับผม นะครับลุยกันต่อ เรื่องเหลืออีกหลายหลัง หลังนี้ ปึ๊บ โอ้ บ่วงรูดอีกแล้วครับผมนี่ แน่นอน เอ้า นี่ไหนนี่ โอ้รู้เป็นไงเนาะ พี่ คุยเป็นไงเป็นไงนึง นี่ นี่เด้ อู้ ไม่มาครับผมโอ้ หักจ่อย มองหักทีมรถ นี่อีก นี่ก็ไม่มา ลุ้นกันครับ ต่อ หลังนี้ก็ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านเลยหลังนี้ ลุยกันต่อ หลังนี้ โอ้หลังนี้ก็บ่มา บ่ผ่าน หลังนี้ก็บ่ผ่านครับ ลุ้นกัน นกกระยาง กินปลาขอนบ่ หลังนี้ ใส่มั่วครับหลังนี้ <laughs> คิดว่าจะมีหนูครับตรงนี้ ไม่มีหนูครับผม ใส่มั่วครับหลังนี้ครับโอ้ย กลับไม่ดีเลยหลังนี้ ตีแต่มือ เมื่อคืนมาส่องหนูนะครับมายามกลับ เขียดเยอะมากครับตรงนี้ครับ เขียดเต็มไปหมดเลยครับ มันเป็น นาน่าจะเป็นที่น้ำท่วมนะครับตรงนี้ เลยไม่ได้ปลูกข้าว เขียดเยอะ นี่ครับที่ว่างๆอย่างนี้ครับ เขียดเต็มไปหมดครับผม ป่าข้าวนี่ก็ดูไม่หมดนะครับ ก็ใส่ เลาะ คันเหมืองน้อย นี่นะครับ คันคูนี้เราใส่ไว้ 4-5 หลัง ลุ้นกัน ว่าจะมีตัวหรือเปล่า มุมนี้ครับหลังแรก แรกอยู่มุมนี้ เมื่อคืนมันชนนะครับชนแต่ไม่ลั่นชนเปลี่ยนทางเลย เช้านี้ เอาแล้วครับท่านผู้ชม กลับหายครับอุ้ย ท่านผู้ชมดูดิครับ ลั่นพลาดครับผม โอ้นี่ล่ะ นี่นอ โอ้นอ โอ้ลานพลาดครับ โอ้ย พลาดแล้วพลาดแล้วหลังนี้ กะว่าโดนจังๆเด้หลังนี้ ไหนเนาะ กะว่าถึกคักๆได้หลังนี้ ได้กับบรอดได้นี่ คิดว่า บ่ถึกครับ ลานพลาดเสย ที่ไหนนี่ ที่ในป่านี่บ่ มึงดู นอนหมอบอยู่แถวนี้บ่ นี่บ่ บ่เห็นครับ ปล่อยไปก่อน นี่ครับผม นี่ สีชมพูหลายหลังเลย 4-5 หลัง ท่านผู้ชมโอ้โห เอาเลยครับเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วท่านผู้ชม นู่นนู่น บักใหญ่ครับบักใหญ่ บักใหญ่ติดบ่วงครับผม นี่ครับนี่นี่ แจ๋วครับอย่างนี้แจ๋ว นี่ครับผม บักเอฟครับบักเอฟ โอ้บักใหญ่เลยครับ โอ้สวยตัวนี้ ตัวนี้สวยครับ ใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับ นี่ ได้การได้การ เอาดูกันต่อครับผม หลังเมื่อกี้ลานพาดหลังนี้ติดบ่วงครับ หลังนี้ อู้หลังนี้บ่มาครับผม นี่ครับ บ่มาครับผม นี่ขี้ไต้ครับผม นี่ขี้ไต้สูตรโบราณ ขี้ไต้สูตรโบราณครับ โอ้แจ๋ว ติดบอง ติดบองตัวบักใหญ่ครับผม ติดบ่วงตัวเบลอ เอา ดูกันต่อครับผม ไหนก็บ่ฟาวแล้วล่ะมื้อนี้ มีแต้มให้พี่น้องได้รับชมกันละ หลังนี้ เมื่อคืนนี้ลั่นพลาดนะครับหลังนี้ครับ เมื่อคืนนี้ลั่นพลาดหลังนี้ ลั่นพลาดนะครับขี่แตกเลยครับนี่ขี่แตกเลยนี่ คืนนี้ ขี่ใส่กลับผมเลย แล้วไปไหนบุนี่ บ่มาเลยครับ มาเลย ขี่ใส่กับผมเลยเมื่อคืนนี่ โอ้ย เดี๋ยวก็มีแต้มให้พี่น้องได้รับชมกันละ โอ้บ่เห็นตัวเมื่อคืนลั่นพลาดไปเลยวะนี่ หาบ่เจอ ลงกันต่อครับยังไม่ทันหมด ยังเหลืออีก กี่หลังเนาะหลายหลังอยู่ครับ ลงกันต่อ ตรงนี้ อะไรล่ะ เห็นแต่หมาย กลับอยู่ไส บ่วงอยู่ไสอู้สนครับ สนครับแต่บ่ถูกครับผม รอยสนอยู่ครับนี่ นี่ รอยสนอยู่ครับนี่ โอ้บ่ถูกครับ บ่อยู่ไหม สงสัยจะถูกบ่จังนะครับ ถูกบ่จังครับ นี่ครับรอยบวง ครับลุ้นกันต่อครับผม เหลือทักหลังเนี่ย1 2 3 4 5 6หลัง ครับ มีตัวเพิ่ม ให้ท่านผู้ชมได้ ลุ้นกันอีกไหม แต่หมายสวยนะครับหมายมีแต่หมายสวยๆว่าสงสัยก็ตื่นผุคือว่าแล้วเนาะ เมื่อคืนนี้ปีใหม่พร้อมเขาเข้าดาวกันครับ จุดพลุบุ้มบั้มบุ้มบั้ม หนูก็เลยบ่ติดท่านผู้ชม ติงติง เอาละครับเอาละครับ นี่นี่ครับนี่ โดนครับผม โดนครับผม ติงงงิกงงิก นี่ ครับ ครับท่านผู้ชม โอ้โดนกลางตัวนะครับ โดนกลางตัวครับผม มีแต้มเพิ่มพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งอยู่ครับ มึงนี่เด้ นี่ โอ้โบราณครับผม โบราณโบราณ หมายเหมาะแต่เด้นี่หมายนี่ โบราณครับผม ไหนเนาะ นี่ครับ นี่ โบราณเลย นี่ขี้ไต้ นี่ขี้ไต้ เอา ลุ้นกันต่อครับนู่น นู่นอีก นี่ก็เป็นหมายของเขานะครับนี่ รอยเขามาใส่อยู่ นี่หมายของเรา ปึ๊บ เอาแล้วครับ กลับหายครับท่านผู้ชม กลับหายครับผม ไปทางไหนเนาะบาทนี่ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ลั่นพาดครับผม ฮะ ไหนเนาะ นี่ครับ อู้ลั่นพาดนะครับหลังนี้ โอ้คิดว่าติดไปแล้ว มองไม่เห็นกลับทีแรกอะ โอ้อยู่นี่ โอ้ไหนเนาะ โอ้ มันขึ้นเบงเทิงพุ่น โอ้แม่นบ่เนาะ โอ้ท่านผู้ชม ขนติดครับ นี่ขนติดเลยนี่นี่ สองเส้นบักไงเลยครับอู้ดูแผงดินี่ แม่นบ่เนาะ มีขนบักไงนึง นี่กันนะ โอ้แม่นบ่เนาะ โอ้ ทาบ่นี่ ไหนวะ โอ้ หนูแผงนี่นี่ ขนติดสองเส้น ขนยาวบักไงเลยครับผม อ๋อไปดิ แม่นบ่เนาะ เอา เป็นยังครับลุ้นกันต่อครับผม ยังเหลืออีก ข้างหลังนี่สองสามหลัง บวงก็เหลือบวง โอ้เมื่อกี้นี่หลังเมื่อกี้นี่ เสียดายครับผม ตัวใหญ่เลยนะ ลุ้นกันต่อครับหลังนี้ มีไหม ตัวไหม ปลายหญ้าก็ยุกก็ยิกไหม ฮึบ โอ้ นี่ครับ บ่วงแหงนขึ้นฟ้าเลย บ่รูดครับ บ่วงแหงนขึ้นฟ้าเลยสนไปลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายเห็นหมายอยู่ นู่นนะครับ เห็นหมายอยู่ข้างหน้านี่ เห็นหมายตรงนี้ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายครับหลังนี้ เมื่อคืนนี้ก็หนูลอยหนู ดันบ่วงอยู่นะครับตรงนี้ แต่ไม่ติดนะครับลองดูเช้านี้ คืนนี้ก็มายามอยู่ ดูเช้านี้ที่เป็นยังไง หนูมัน ผ่านบ่วงโอ้ไม่มาครับผม อยู่เหมือนเดิมครับ ลอยมาเมื่อคืนนี้แล้วครับ ไม่มา สรุปผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าได้กี่ตัวได้กี่แต้ม บ่วงก่อน ปึ๊บโอ้บ่วงเต็มเลยครับ บ่วงกระไซไหลอยู่นะครับ กับกระพร้อม กับกระไหลหลังอยู่ครับ ดูครับ นี่ครับ แต้มที่หนึ่ง แต้มที่หนึ่งครับผม แต้มที่สองนี่ครับบักเอฟตัวนี้ หนึ่งสอง แต้มที่สาม นี่ก็บักเอฟครับผม ใหญ่อยู่ แต้มที่สี่ นี่ครับผม ก็เช้านี้ได้สี่แต้มครับผม สี่แต้ม เก็บก่อน นี่ครับ สี่แต้มสวยๆเมื่อคืนก็ได้ใหญ่กว่านี้นิดนึงได้เป็นตัวนึงเมื่อคืนนี้ ก็รวมเมื่อคืนนี้ด้วยก็เป็น5แต้มนะครับ5แต้มสวยๆ พอได้กินครับผม กลับบ้านครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เทือกเขาสวยมาก กลับบ้านครับ